สวัสดีครับทุกคน ครั้งนี้เราจะมาที่เสาชิงช้าเพื่อที่จะมาวัดสุทัศน์เทพวราราม ผู้รู้หลายท่านเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าต้องการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามที่เดียวครบทุกอย่างเลยครับ บริเวณที่ตั้งของวัดสุทัศน์จะอยู่ตรงข้ามกับศาลาว่าการกรุงเทพ ระหว่างกลางของวัดสุทัศน์และศาลาว่าการกรุงเทพก็จะเป็นเสาชิงช้า วัดสุทัศน์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหารที่มีอยู่เพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย และถือว่าเป็นวัดประจำของรัชกาลที่แปด พอเราเดินลอดซุ้มประตูวัดเข้ามาทางฝั่งด้านของเสาชิงช้า สิ่งแรกที่เราจะได้พบก็คือ พระวิหารหลวงที่เป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนี เป็นพระประธานในพระวิหารหล่อด้วยโลหะสำริดหน้าตักกว้างสามวาหนึ่งคืบ สร้างสมัยราชวงศ์พระร่วงแห่งกรุงสุโขทัย ตรงใต้ฐานที่ผ้าทิพย์บรรจุพระบรมราชสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลรัชกาลที่แปด ด้านหลังบัลลังก์พระพุทธรูปมีแผ่นศิลาจารึก เป็นศิลปะแบบธารวดี เป็นรูปสลักปิดทองปางยมกะปาฏิหาริย์และปางประธานเทศนาในสวรรค์ เป็นของเก่าและหาดูได้ยาก เข้าใจว่าจะมีอยู่เพียงชิ้นเดียวในโลก ทางด้านขวาของพระประธานจะเป็นที่ตั้งของพระสุนทรีวานี เป็นเทพธิดาตามคติในศาสนาพุทธในประเทศไทยมีหน้าที่คุ้มครองดูแลรักษาพระธรรมและพระไตรปิฎก ลักษณะเป็นเทพธิดามีพระวรากายสีขาวบริสุทธิ์ ในวันที่เราไปถือว่าเราโชคดีที่เราได้เจอกับอาจารย์ออส อาจารย์ออสได้ทำแผ่นพกคาถาบูชาพระสุนทรีวานี และได้เขียนชื่อเราเป็นภาษาขอมโบราณให้เราเก็บติดตัวไว้เป็นสิริมงคล และได้บอกเราไว้ว่าผู้ใดปัญญาดีจะสามารถเรียนวิชาทุกประการ และจำได้แม่นยำ ผู้ใดปัญญาไม่ดีนัก บริกรรมแล้วจะเป็นวาสนามหานิยม เมื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดินออกมาด้านหน้าของพระวิหารก็จะพบกับพระบรมรูปของรัชกาลที่แปดหันหน้าเข้าหาพระวิหารอยู่บริเวณทางด้านขวาของเรา บริเวณโดยรอบของพระวิหารจะตกแต่งด้วยประติมากรรมรูปปั้นจีนแบบโบราณผสมผสานกับศิลปะแบบไทยได้อย่างลงตัว ต่อจากนั้นเราเดินไปทางด้านซ้ายของพระวิหารจะพบกับสวนสัตตมหาสถานเป็นสถานที่แสดงถึงการทรมานพระวรกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเริ่มตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงวันที่ทรงตรัสรู้ และในบริเวณนี้ก็จะมีนพปูชนียสถานของวัดสุทัศน์อีกอย่างหนึ่งก็คือต้นศรีมหาโพธิ์ เดินออกจากสวนสัตตมาสถานแล้วจะสังเกตว่าบริเวณโดยรอบของกำแพงของวัดนี้จะมีพระพุทธรูปปางสมาธินั่งอยู่เรียงรายตลอดแนวทำให้รู้สึกบรรยากาศสงบและร่มเย็นของวัดสุทัศน์ เดินต่อไปจนถึงด้านในของวัดจะพบกับพระอุโบสถของวัดสุทัศน์เป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธีโลกเชษฐ์ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยทั้งพระอุโบสถและพระประธานนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามผนังด้านในของพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังฝีมือช่างสมัยรัชกาลที่สามซุ้มประตูและหน้าต่างเป็นซุ้มยอดเจดีย์มีลักษณะแปลกตาและสวยงามมากเข้ามาอยู่ภายในของพระอุโบสถชมความงดงามของภาพจิตรกรรมฝาผนังแล้วมีความรู้สึกได้เหมือนอยู่บนสวงสวรรค์บริเวณเบื้องหน้าของพระพุทธีโลกเชษฐ์จะมีรูปปั้นของพระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดองค์นั่งฟังพระธรรมเทศนาอยู่และด้านหลังของพระอุโบสถจะเป็นที่ตั้งของท้าวเวสสุวรรณพระกิ่งและฤาษีชีวกโกมารทัตรวมไปถึงพระพุทธบาทจำลองให้เราได้สักการะบูชา ข้างซ้ายของพระอุโบสถจะเป็นที่ตั้งของพระฝักกิ่นมีพุทธคุณด้านการขอขมากรรมถอนคำสาบานคำสัญญาคำสาปแช่งขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งปวงหากตอนนี้ใครกำลังทำอะไรแล้วรู้สึกติดขัดให้ลองมาทำแก้กรรมและถอนคำสาบานที่นี่ดูมีให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นดอกบัวธูปเทียนและบทสวดทำบุญเข้าวัดแค่ห้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองอย่างน้อยเราก็ได้ความสบายใจกลับไปเมื่อดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราส่วนข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไปเราขออภัยมาณที่นี้ขอบคุณนะครับ